สวัสดีเจ้า ปะกันอีกแล้วนะเจ้า วันนี้ป้าจะมาทำต้มยำปลานิลเจ้า ก็มีปลานิลนะเจ้า เครื่องของมันก็จะมีนี่เจ้า มีข่า มีตะไคร้เจ้า หอมขาวหอมแดงเนาะ มีพริก พริกทุบนะเจ้า แล้วพริก พริกแห้งไปผิงไฟนะเจ้า แล้วก็มีรากผักชีเนาะ แล้วก็มีเนี่ยเจ้า มะขามเปียกนิดหน่อยนะเจ้า เครื่องปรุงก็มีนี่เจ้า เอ่อ มีเกลือนะเจ้า ผงปรุงรส ชูรสนะเจ้า มะนาวเนาะ น้ำปลา ซีอิ๊วขาวนะเจ้า เดี๋ยวเรามาปรุงกันเนาะ สิ่งแรก เอามา เอานี่ลงไปก่อนเจ้า รากผักชีเนาะ รากผักชีลงไปก่อนนะเจ้า ใส่รากผักชี ตามด้วยนี่เจ้า ข่า ตะไคร้ แล้วก็มะขามเปียกนะเจ้า สองอย่างนี้ก็โตยลงไปเลยเนาะ หอมขาวหอมแดงนะเจ้า พริกนี่เอาใส่ทีหลังนะเจ้าเนาะ เร่งไฟต้มน้ำให้เดือดก่อนนะเจ้า หันอยู่เนาะเจ้า อืม ทีนี้เรามาปรุงรสไปก่อนนะเจ้า เพราะป๋ามันสุกเร็วนะเจ้าเนาะ เอาเกลือเจ้า เกลือตามลงไปเลยนะเจ้า เกลือ ใส่ไปเยอะหน่อย เพราะต้มเยอะนะเจ้า ตัวใหญ่ ผงปรุงรสนะเจ้า รสดีเนาะ แล้วก็มีนี่เจ้า ซีอิ๊วขาวนะเจ้าเนาะ ซีอิ๊วขาวลงไปเลย เอา ต้มเยอะนะเจ้า วันนี้ใส่เยอะหน่อยนึง น้ำปลา น้ำปลาใส่ไปเลยนะเจ้า ทีนี้เราเอาป๋าลงไปก่อนเจ้า สิ่งแรกเอาหัวมันลงไปก่อนนะเจ้า มันใช้เวลาน้อยเนาะ หัวนี่ หัวลงไปก่อน ใบมะกรูดลงไปเป็นบางส่วนนะเจ้า ใบมะกรูดฉีกเนาะ บ่ก้นเตี้ยนะเจ้า ขยับมานิดหน่อยหนึ่งเนาะ หัวลงไปแล้วนะเจ้า อ่า ตาม ตักชิ้นนี่ลงไปเลยนะเจ้า เอาบกก้นแต่เนาะเจ้า นี่ปลาตัวใหญ่นะเจ้าวันนี้ อ่า อ่า ลงไปก่อนนะเจ้า เราจะบกก้นแต่เนาะ กดลงไปก่อนนะเจ้า เอาพริกนี่ตามลงไปเลยเนาะเจ้าเนาะ พริกเนี่ยใส่ที่หลังก็ได้นะเจ้าเนาะ อ่า ทีนี้เรามา บีบน้ำมะนาวนะเจ้า บีบ ระหว่างที่รอต้มปลาเนี่ยเนาะ บีบน้ำมะนาว รอฆ่าเวลาไปก่อนนะเจ้า น้ำมะนาวสดๆเจ้า ถ้าอย่าล้ำขนาดนะเจ้า เพราะว่า เจ้าได้เอาอัน ไอ้มะขามเปียกลงไปตะกี้แล้วนะเจ้า เอาไปก่อนแล้วเนาะ ใส่มะขามเปียกลงไปนิดหน่อยเจ้า อืม หอมละ อ่า ทีนี้คนได้แล้วนะเจ้า เพราะว่าเดือดแล้วนะเจ้า ทีนี้ก็เอาเนี่ยเจ้า เอ่อ มะเขือส้มเนาะ มะเขือส้มลงไปนะเจ้า มะเขือเทศนะเจ้า ตามด้วย ใบมะกรูดที่เหลือนะเจ้าตะกี้เนาะ อ่า ต้นหอมผักชีเนี่ยใส่ที่หลังเนาะเจ้าเนาะ อืม หอมขนาดเจ้า คนได้แล้วนะเจ้า พอเดือดแล้วเนาะ ทีนี้พริกเนี่ยเจ้า พริกตีบาทจะหักใส่เนาะเจ้า อ่า พริกนี่ตามลงไปเลยนะเจ้า พริกแห้ง เอาไปผิงไฟให้หอมนะเจ้า เดี๋ยวช้อนเอาฟองมันออกก่อนนะเจ้า นี่ก่อน ทีนี้เรามาชิมกันก่อนนะเจ้า อืม หอมขนาด ชิมกันก่อนเนาะ อือหือ ล้ำขนาดเนาะ ที่เราเติมส้มมะนาวลงไปเลยนะเจ้า ส้มมะนาวเนาะ หนึ่งช้อน สองช้อน โอ้ เม็ดมัน สามช้อน เอาเผ็ดๆส้มๆเจ้า รสชาติกลมกล่อมเนาะ อ่า ใส่มะนาวลงไปละเจ้า หอมขนาดเลยเจ้า ทีนี้เขาก็จะขั้นตอนสุดท้ายนะเจ้า เอาต้นหอมผักชีนะเจ้าลงไปเลยเนาะ เพราะว่าสุกแล้วเจ้า ปลาสุกเร็วเนาะเจ้าเนาะ ชิ้นตีบะหัวนี่เขาใส่ไปก่อนเจ้า สุกแล้วเจ้า มะเขือเทศสุก อันอื่นก็เป็นสุกเสร็จสับเรียบร้อยเนาะเจ้า อ่า เอาต้นหอมผักชีลงไปเนาะเจ้า ขั้นตอนสุดท้ายเนาะ อืม ปิดไฟเลยเจ้า โอ้ หอมขนาด ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเจ้า ดู กลิ่นปลาจัดเหมาะ เนี่ยเจ้า ต้มยำปลานิลนะเจ้า โอ้ย ดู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 ขอจีนมันดู อ่า นะเจ้า พี่น้องมากินข้าวด้วยกันนะเจ้า ดูเหมาะขนาด เจ้า จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าจินเนาะเจ้า เนี่ยเจ้า อ่า มากินข้าวด้วยกันเนาะเจ้า เนี่ยเจ้า ต้มยำปลานิลนะเจ้า หอมขนาดเนาะ จะได้กะ อ่า ปะกันคลิปหน้านะเจ้า คลิปนี้ไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า